สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ชวนชมสายพันธุ์เมืองคงมรกตรุ่นนี้ผมทำเป็นรากตะขาบไว้นะครับ ทั้งหมดสี่ต้นด้วยกัน บางต้นก็กำลังออกดอก ดอกของเขาเนี่ยมีสีชมพู ดูแล้วก็สบายตา เราขายนะครับสี่ต้นนี้ ต้นแรกเราขายที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาท รวมค่าส่ง ต้นที่สอง รากตะขาบเช่นเดียวกันนะครับ กิ่งก็มาโดยรอบแล้ว ต้นนี้เราขายที่ราคา สองร้อย บาท รวมค่าส่ง ต้นที่สาม ลำต้นของเขาค่อนข้างจะสั้น ต้นนี้เราปล่อยที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่ง ต้นที่สี่ ต้นสุดท้าย ต้นนี้เราปล่อยที่ราคา สองร้อย บาท รวมค่าส่ง ท่านใดที่สนใจต้นไหนก็สามารถที่จะทักมาที่ผมได้โดยตรงนะครับหรือจะแจ้งความประสงค์ทางช่องแสดงความคิดเห็นของวิดีโอนี้ก็ได้สำหรับเบอร์โทรของผมก็คือ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ โทรมาได้ตลอดเวลานะครับผมค่อนข้างที่จะทำงานดึก ส่วนท่านที่มีไลน์ทักมาทางไลน์ก็จะสะดวก โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ